สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการถอดบทเรียนภูมิปัญญาดั้งเดิมของเมืองกำแพงเพชร วัดพระธาตุกำแพงเพชร วัดพระธาตุเป็นโบราณสถานร้าง ตั้งอยู่กลางเมืองโบราณกำแพงเพชร อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ในตำบลในเมือง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร ระหว่างถนนราชดำเนินสองกับซอยปิ่นดำริ ทางตะวันออกของวัดพระแก้ว ในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร แผนผังบริเวณวัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีลักษณะคล้ายแผนผังของวัดสระศรีที่เมืองสุโขทัยเก่า กำแพงวัดก่อด้วยศิลาแลงปนอิฐ วัดพระธาตุเป็นวัดหลวงโบราณประจำเมืองกำแพงเพชร รูปแบบสถาปัตยกรรมสกุลช่างเมืองกำแพงเพชร สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นภายหลังวัดพระแก้ว สิ่งก่อสร้างประกอบด้วยวิหารเหลือเฉพาะส่วนฐานที่ก่อด้วยศิลาแลง ข้างบนฐานปรากฏโดยเสาสี่เหลี่ยมอยู่หลายด้าน ด้านหลังวิหารเป็นเจดีย์ประธานลักษณะแบบทรงระฆังก่ออิฐ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ มีระเบียงคดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าล้อมรอบเจดีย์ประธาน ระเบียงคดจะเชื่อมต่อกับฐานวิหาร ส่วนท้ายของวิหารล้ำเข้ามาอยู่ในระเบียงคด ด้านหน้าฐานวิหารมีเจดีย์ลายทรงระฆังก่ออิฐสององค์ และประตูซุ้มยอดเป็นประตูทางเข้าออกตั้งอยู่ด้านหน้าวิหารก่อด้วยศิลาแลง รูปแบบเจดีย์ทรงระฆังที่เมืองกำแพงเพชรมีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ คือเจดีย์ระฆังแปดเหลี่ยมมีรูปแบบคล้ายกับเจดีย์ทรงระฆังในศิลปะสุโขทัย คือพบส่วนรองรับองค์ระฆังเป็นขุดบัวถลา แต่ส่วนฐานของเจดีย์ถัดลงมาจากขุดบัวถลานิยมสร้างเป็นฐานบัวในผังแปดเหลี่ยม พบทั้งที่เป็นเจดีย์ประธานและเจดีย์บริวารของโบราณสถาน เจดีย์ทรงระฆังฐานบัวแปดเหลี่ยมหนึ่งชั้น พบที่โบราณสถานวัดพระนอน ปรากฏเจดีย์ประธานรูปแบบฐานบัวแปดเหลี่ยม